สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานาบข้าวกันนะคะ รอเพื่อที่จะได้เวลาเกี่ยวข้าวมันจะได้เก็บรายละเอียดตรงข้างคันนานะคะ วิธีนาบก็คือเอาไม้ไผ่ลำยาวๆนะคะ มาโน้มต้นข้าวให้ออกจากคันนานะคะ เราจะจับคนละข้างนะคะ จะได้โน้มง่ายๆ งานก็จะได้เสร็จเร็ว ทำไม่นานค่ะ แป๊บเดียว นาไม่ค่อยเยอะ แล้วก็กดโน้มไปแบบนี้ค่ะ
พอไหมแค่นี้
หลังจากว่างก็เก็บปูข้างคันนามานะคะ ก่อไฟจะเอาปูมาแกงนะคะ แกงแบบพื้นบ้านค่ะ จะใช้วิธีหลามนะคะ อยู่ไร่อยู่นาก็จะเป็นการหลามปูหลามก็คือสมัยก่อนคำว่าหลามก็คือการใส่กระบอกไม้ไผ่แล้วเอาไปเผาไฟนะคะ เราไม่มีหม้ออย่างเงี้ยค่ะ นี่คือวัตถุดิบของเรานะคะ ใบตะนาวหรือว่าที่บ้านบางคนก็เรียกผักคะนิวหรือผักหมุยหรือหัสคุณนะคะ ปกติแล้วจะขึ้นอยู่ตามป่าจะเยอะนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นนะคะ รสชาติก็จะกลิ่นหอมก็จะฉุนนิดนึง ต่อไปก็จะมาเก็บกระเจี๊ยบค่ะ ตรงนี้ปลูกบวบไว้ครับ บวบก็เริ่มจะเป็นดอกแล้ว มีลูกแล้วเนี่ย ยอดกระเจี๊ยบนะคะ กระเจี๊ยบแดง เอาแต่ยอดอ่อนๆ เอาไปทำได้หลากหลายเมนูนะคะ เมนูต้มยำนี่ก็ได้นะ เอาไปใช้แทนมะขามนะคะ เขาจะออกรสชาติเปรี้ยวแต่ไม่มากนะคะ ไม่เปรี้ยวแหลม เปรี้ยวกลมกล่อม อันนี้ไปใส่จะได้ดับคาว เราเรียกว่าส้มพอเหมาะนะคะ ภาษากลางก็คือกระเจี๊ยบแดงค่ะ ได้แล้วค่ะ ก็จะเป็นผักหมุย กระเจี๊ยบยอดกระเจี๊ยบแดง แล้วก็มีใบโหระพา มีผักชีใบเลื่อย ผักชีฝรั่งค่ะ ใส่ปูลงไปก่อนนะคะ เรายังไม่ใส่น้ำนะ วิธีหลาม เพราะว่าถ้าใส่น้ำก่อนมันจะคาว เราจะปรุงก่อน ใส่ไปสดๆแบบนี้ หม้อก็มีหูข้างเดียวนะ อีกข้างนึงใส่ลวดไว้ หม้อดำๆ หม้ออยู่นา
ใส่หอมแดง
ใส่หอมแดง ใส่สัก4หัวพอ แล้วก็ใส่ ใบโหระพาไปนิดนึง
พาครับ
จริงๆแล้วไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ใส่ตะไคร้ทุบๆใส่เข้าไป
พา
แล้วก็
เผ็ด
ผักชีฝรั่ง
เผ็ดอีกนิด ใส่ไปเลย
บ้านเราเรียกใบตะนาวนะคะ รูดใส่ไปเลย ใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วก็
เกลือนะ
ใส่พริกป่น ให้เผ็ดนิดนึงนะคะ พริกป่นจะได้เพิ่มความหอม จริงๆแล้วก็คล้ายๆต้มยำนะคะ แต่ว่าใส่ผักหมุยเข้าไปมันจะมีกลิ่นนะใส่เกลือแล้วก็ผงชูรสค่ะ
เกลือ นัว ใส่หลายแซ่บหลาย
เสร็จแล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เครื่องปรุงเข้ากันนะ ไตออกแล้ว ปูนี่ไม่ต้องเด็ดขานะ เดี๋ยวมันออก
น้ำ เติมนะ
เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำเปล่าลงไปนะ เอาไปต้มได้เลยค่ะ ดูวิธี อยู่ป่าจริงๆนะวิธีแบบนี้ เริ่มเดือดแล้วนะดูเนี่ย เริ่มเหลืองแล้วค่ะ เดือดสักพักก็กินได้แล้วค่ะ ยกลงมาเลย กินง่ายอยู่ง่ายเนี่ย นี่คืออาหารกลางวันของเรานะ จากฝีมือเชฟหม้อดำนะคะ อาหารกลางวันอยู่นา ได้ละ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ รสชาติก็คล้ายๆต้มยำค่ะ วันนี้เรากินข้าวเหนียวนะคะ เราทำนาข้าวเหนียวก็กินข้าวเหนียวค่ะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วเนาะ ขาปูเราไม่เอาออกนะคะ เพราะว่าถ้าเราเด็ดขาออกอ่ะ มันจะทำให้มันเขาไหล มันจะไม่อร่อยนะคะ มันจะไหลไปกับน้ำ
ครับ
เวลาแกะออกมามันหาย เราก็กินกันเป็นตัวๆแบบนี้ ปูนาช่วงนี้อร่อยอร่อย กินปูตัวหนึ่งก็ซดน้ำคำหนึ่ง เรากินกันง่ายๆแบบนี้ค่ะ อาหารบ้านป่าจะเป็นแบบนี้ รสชาติที่เคยกินมาตั้งแต่เด็ก
โอเค
แกงหลามใช้วัตถุดิบหลายอย่างได้นะคะ อย่างเช่นเป็นปูปลาหรือว่ากุ้ง หรือว่ากบป่าก็ได้ค่ะ เวลาเข้าป่าจะหาอะไรได้ก็เอามาหลามกินกันนะคะ
จัดเตรียมดูแลทุกสิ่งตั้งแต่เช้า ส่วนพวกเจ้าน่ะเหรอใกล้เที่ยงแล้วเพิ่งโผล่มา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ